สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องมิวมิวรถมือสองนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ มีรถมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะคันนี้ขาย 79,000 บาทนะคะ เป็น โตโยต้า อัลติสปี 2008 นะคะ เครื่อง 3ZZ นะคะ 1,600 cc นะคะ คันนี้เครื่องดีนะคะ ไม่มีไอไม่มีดัน ไม่มีควันไม่มีเคกนะคะ ขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาเข้าครบนะคะ เข้าครบทุกเกียร์นะคะ ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะคะ ช่วงล่างแน่นนะคะ เลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ ไม่มีเสียงกุกกักนะคะ นี่นะคะ แม่ค้า แต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ สีสันนะคะ สีสันประมาณ 80% เลยนะคะ นี่นะคะ ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือสวยเลยนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ นี่นะคะ พี่ช่างเช็ดทำความสะอาดทุกวันนะคะ คันนี้เราใช้ไปขายไปนะคะ ตรงไหนที่พอเก็บให้ได้เราก็เก็บให้นะคะ คันนี้ใช้งานอยู่ทุกวันนะคะ ใช้งานอยู่ประจำนะคะ แอร์เย็นนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ ขายในราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมเลยนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ นี่นะคะ 79,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้เลยนะคะ ภายในก็ประมาณ 70% นะคะ นี่นะคะรถขายถูกมากๆนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ นี่นะคะ 79,000 บาทนะคะ โอนได้ 100% นะคะ โอนไม่ได้ไหมคะ ยินดีคืนเงินนะคะ คืนเงินเต็มจำนวนนะคะ นี่นะคะ สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะคะ สอบถามรายละเอียดดูก่อนได้นะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็มาทดลองขับดูก่อนได้เลยนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ นี่นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็แม่ค้าก็จะได้มีกำลังใจในการหารถ ราคาหลักหมื่นนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ